วันนี้วัด เอายังวันนี้วัดอ้อมน้อยร่วมกับทาง คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอกระทุ่มแบนมีนายบรรพตจันทรวงศ์นายอำเภอกระทุ่มแบนเป็นประธานพร้อมด้วย ผู้บริหารเทศบาลนครอ้อมน้อย มีท่านรองสุประชัยสกุลเต็มพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อยแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบน ท่านสจเลวินมีเจริญสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยอสมทุกท่านนะสทนิวัฒน์พิถนอม แล้วก็สทสมศักดิ์ของนาสทพิชิต คน
คนละคร
คนนคร
คนละคร
แล้วก็ หลาย ๆ ท่านร่วมในการลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจกับคุณยาย อายุประมาณ 72 ปี นะซึ่งเคสนี้ทาง นะเคยในการลงมาเยี่ยมแล้วเคยมอบบ้านให้ในการซ่อมแซมบ้านแล้วก็มาดูแลกันต่อไปสู้ๆนะ สู้ยายให้พรให้พร ให้ใครใครให้ใคร เร็วมา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตตโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังทุกโสโรคภัยนะ
นี่หมอสอ
สู้ยายกล้ากล้าขอเอากล้ากล้า
คอสอ
พอละพอละ
หมอ